สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ป้าจะพาถักเสื้อลายนี้นะคะ เป็นลายผสมตรงกลางเป็นลาย V ค่ะ ที่แขนก็เป็นลายดอกพิกุล เสื้อจะถักให้คอด้านหลังนะคะ สูงกว่าคอด้านหน้าค่ะ สูงกว่า4แถวนะคะ ประมาณ4แถว ออกมาแบบนี้นะคะ เสื้อตัวนี้จะตั้งชื่อให้ว่าเป็นลาย V love ดอกพิกุลนะคะ เสื้อตัวอย่างจะใช้ฝ้ายได้ฝ้ายเบอร์ 16 อ้วนค่ะ เข็มก็จะเป็นเข็มหัว 1.25 มิลนะคะ เบอร์ 4 ค่ะ ลายที่เราจะถักนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ ตรงกลางจะเป็นลายตัว V นะคะ เป็นพอหนึ่งคอ แล้วก็มีโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ ตรงกลางทั้งด้านหน้าด้านหลังลายเดียวกัน ตรงนี้จะใช้1ห่วงต่อ1ลายนะคะ ส่วนที่แขนซ้ายขวาจะเป็นลายดอกพิกุล ลายดอกพิกุลเราจะใช้3ห่วงต่อ1ลายนะคะ3ห่วงต่อ1ลาย เวลาขึ้นลายก็เอา3หารให้ลงตัวนะคะ ส่วนข้างหน้านี่เราจะใช้เป็น22ห่วงเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าลายเราใช้1ห่วงต่อ1ลายค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นเลขคู่ก็จะเวลาถักก็จะคำนวณหาลงตัวง่ายกว่าค่ะ เริ่มต้นเราจะถักที่คอก่อนนะคะ เราจะถักคอด้านหลังก่อน แต่ก่อนนั้นเราจะต้องกำหนดห่วงรอบคอของเราว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ห่วง ของป้าใช้ทั้งหมด80ห่วงนะคะ คือแบ่งช่วงแขน18ข้างละ18ส่วนคอนะคะ อันนี้แขนคอจะใช้ข้าง22นะคะ ทั้งหมดรวมก็จะได้80ห่วง ตรงนี้ต้องหาร3ให้ลงตัวนะคะ เพราะว่าลายตรงนี้จะใช้3ห่วงต่อ1ลาย3 8 3 18 6 อันนี้จะได้6ลาย ส่วนช่วงด้านหน้ากับด้านหลัง เราจะใช้1ห่วงต่อ1ลายค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มถักที่คอด้านหลังก่อน คอด้านหลังเราจะถัก ห่วงสีส้มก่อนนะคะ เราจะเริ่มคอด้านหลังโดยเราจะหัก ออก2ห่วงนะคะ เราจะเริ่ม20ห่วง อันนี้ ต้นแบบของเรา22เราก็หัก2ก็เหลือ20ถ้าของเพื่อนเป็น24ก็หัก2ก็จะเป็น22ห่วงที่เราจะขึ้น เริ่มถักตรงนี้22ห่วงนะคะ20ห่วงพูดผิดค่ะ ของป้าจะเป็น20ห่วง ก็ใช้ โซ่3แล้วก็พอ1คอค่ะ1 2 3พอ1คอ ต่อ1ห่วง1 2 3ทำแบบนี้นะคะไปจนครบ20ห่วงค่ะ เมื่อเราถักครบ20นะคะ20ห่วง เราก็ใส่เข็มกลัดไว้ ห่วงที่1กับห่วงสุดท้ายใส่มาทางด้านที่เป็นพอ1คอนะคะ เราจะให้ด้านนี้อยู่ ด้านในที่ติดกับคอ ตัวนี้เวลาเป็นคอเราจะให้อยู่ จากนั้น เราก็จะถัก แถวที่1ที่เป็นสีม่วงนะคะขึ้นโซ่3พลิกค่ะตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ เราก็ พลิกเขา พลิกด้าน ให้ด้านโซ่อยู่ข้างบนนะคะ ถักโซ่3 1 2 3แล้วก็ลงพอ1คอ จากนั้นโซ่5 1 2 3 4 5ลง เราจะทำจุดแยกที่เป็นคอนะคะส่วนคอกับส่วนแขน พอ1คอแล้วก็โซ่2ในห่วงที่1 โซ่ เอาใหม่ ตรงนี้ที่เป็นจุดแยก ป้าจะเปลี่ยนจากเป็นพอหนึ่งคอนะคะให้เป็นกลีบ เราจะได้เห็นชัดๆว่าตรงนี้เป็นจุดแยก ทำแบบนี้นะคะลง พอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็ รวบแต่ใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ตรงนี้ถ้าทำแบบนี้มันจะ สังเกตง่าย ว่าตรงนี้นะเป็นจุดแยกแขนเราเวลาเราถักจะได้ไม่เบลอ ต่อไปเป็น2โซ่2นะคะ ถ้าถักเป็นพอหนึ่งคอเหมือนกันแล้วมันจะเหมือนกับลายตรงนี้ เวลาถักแล้วลืม ต่อไปเราก็ทำตัว V ตรงช่วงตัว ก็เป็นพอหนึ่งคอโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอต่อไปห่วงต่อไปถัดไปก็ลงเหมือนเดิมพอหนึ่งคอโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ อันนี้ห่วงละลายเลย เราจะถักแบบนี้ไปนะคะ ได้18ตัว V นะคะจะหัก อันแรกห่วงแรกแล้วก็ห่วงสุดท้ายนี้นะคะออก ของเพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะเราจะถักช่วงกลางนี้ส่วนตรงห่วงแรกกับห่วงสุดท้ายเราจะทำจุดแยกค่ะ เมื่อเราถักครบ18ตัวนะคะเราก็จะทำจุดแยกตรงนี้ เหลือที่ห่วงสุดท้ายถักโซ่2 1 2ต่อไปก็ ตรงนี้เราทำกลีบ เปลี่ยนมาทำกลีบแล้วนะ2ลง2ครั้งนะคะ แล้วก็โซ่5 2 3 4 5จากนั้น พอหนึ่งคอ แล้วก็ค้างไว้นะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่ง ลงตรงห่วงนี้เลย แล้วรวบ ตรงนี้เขาจะเป็นห่วงนะคะ มันจะเหมือนกันกับห่วงตรงนี้ ใส่ เข็มกัดไว้ จากนั้น พลิกมาถัก อีกด้านหนึ่ง ช่วงนี้เราจะถักแบบพลิกกลับไปมา ต่อไปจะเป็นแถวสีเขียว แถวที่2ค่ะ โซ่3 1 2 3จากนั้นก็ลง พอ1คอ แล้วก็1 2 3 4โซ่5ลงตรงนี้นะคะ ดูตามลายไปประกอบไป แล้วก็1 2 3 4 5ตรงลายช่วงคอด้านหลังนี้ถ้าใครเคยถักลาย เขาเรียกอะไรลายอะไรเนาะลายสับปะรดลูกเล็กที่คอหลังสูงจะถักเหมือนกันนะคะ เราจะถักเหมือนกันโซ่สองตอนนี้พอแถวเขียวนี้เราจะเพิ่มตัว V อีกหนึ่งตัวนะคะเพิ่มหนึ่งตัวแต่เราจะถักเป็นนี้ พอหนึ่งคอหนึ่ง ข้างละหนึ่ง คือ ขวาหนึ่งแล้วก็ซ้ายหนึ่งนะคะตรงหัวแถว ทำไมถึงได้ว่าเราได้หนึ่งเพราะว่าเราจะได้ขาสองขาหนึ่งขา สองขาสองขาเท่ากับ V หนึ่งตัวนะคะถ้าคุณถักเป็น V ตรงนี้เลย ถัก V ใส่เลยนะคะแทนที่จะเป็นพอหนึ่งคอ ถัก V เลยตรงนี้แล้วก็ V ตรงนี้เท่ากับคุณเพิ่ม V สองตัว แต่ตอนนี้เราจะทำ V หนึ่งตัวนะคะ จากนี้ต่อไป ก็ ถัก V ตามลายสีเขียวค่ะ เราจะลงระหว่างกลาง V ตัวนี้นะคะ V ด้านล่าง ถักต่อไปนะคะ จนถึง ตรงนี้เลยค่ะ ปีสุดท้ายต่อไปก็ พอหนึ่งคอ โซ่สอง ทำกลีบ เราอยู่แถวสีเหลืองนะคะแถวที่4เช็คห่วงด้วยนะ3 4 5แถวที่4ตรงนี้จะได้21 1 2 3 4 5สุดท้ายละห่วง สีเหลืองนี่นะ1 2 3 4โอเคนางเท่ากันอยู่ดึงให้มันเท่ากัน เท่ากันนะ เสร็จสีเหลืองแล้วเราจบแถวนี้นะคะ แถวที่4ตรงนี้ ต่อไปเราก็จะทำห่วง มาด้านหน้านะคะ ส่วนห่วงมาทางด้านหน้าทำคอด้านหน้านะคะ จะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ